สวัสดีครับ พบกับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ จะพาเด็กๆมากินบักเล็บแมวนะครับ น้องกัปตันนะครับ นี่มากับน้องกัปตันกับน้องอะไรเอ่ย
น้องบิ๊กครับ
น้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพาเด็กๆมากินเล็บแมวนะครับ เคยกินไหม
เคยครับ
อ๋อเคยอยู่บ่ ไปที่กินกัน มา
เว็บแมว
ไหนต้นเป็นยังไงรู้จักไหมไม่รู้จักเหรอ บิ๊กน่าจะรู้จักนะ
มีน้ำนะครับ
หมู่บ้านเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะ ต้นไหน เนาะ กัปตันบอกว่าอยู่ตรงนู้นนะครับมากับเด็กๆนะครับ
มาดูต้นนะครับ
นี่
มีน้ำเลยครับ ต้นมัน
น้ำบ่
ครับ
เฮ้ยกินอย่างไหนเบิ้งนี่ครับเล็บแมวนู่นครับกัปตันอยู่ตรงนู้น
นี่ครับนี่ที่เห็นมีน้ำ
นี่ครับ บักเล็บแมว กัปตันน่าจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ อยู่แต่ในเมืองบ้างนี่ แม่นบ่ ครับคุณว่า <laughs> น้องบิ๊กนี่น่าจะเป็นสายลุย
ลุยครับ
ใช่ไหมอ่ะลองกินดูรสชาติมันเป็นยังไง
ออกเปรี้ยวๆครับ
ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวอย่างเดียวเลยบ่นี่อีกต้นนึงนี่
ผมพร้อมเลยนะ
บ่ นี่อีกต้นนึง เป็นไหน
ส้มครับ
ส้มเปรี้ยวนะครับคือเปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวอย่างเดียวเลยบ่
เปรี้ยวของผม
คล้ายๆพุทรานะครับนี่เป็นผลไม้ท้องถิ่นนะครับที่เกิดขึ้นตามข้างทางข้างถนนนี่ครับ บ้านเราถ้าเด็กๆต่างจังหวัดแบบนี้ก็จะมาหากินกันเป็นลูกว่าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับนี่ หน่วยลูกสุกมัน น้องบิ๊กลองดิลองยัง อ๋อมันเปรี้ยว <laughs> เม็ดโตๆนะครับจะออกเปรี้ยวๆหน่อยผมลองชิมดู แต่สรรพคุณก็คือใช้ สรรพคุณของมันรู้ไหมไม่รู้เนาะ สรรพคุณคือช่วยเรามีเสลดติดคออย่างเงี้ยกินเล็บแมวเนี่ย มันจะช่วยนะครับนี่มากินกับเล็บแมวกับเด็กๆนะครับบิ๊กกับกัปตัน นะครับไหนกัปตันลองยังนี่ ลองให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยเร็ว กัปตันชอบต้นนี้นะครับ ช้าๆนี่ ลูกมันเป็นอย่างนี้นะครับโอ้กัปตันเลือกต้นที่ สวยเลย ลูกใหญ่ดี รสชาติ
เปรี้ยวๆหวาน
ของน้องกัปตันออกสองรสของบิ๊กออกเปรี้ยวอย่างเดียว <laughs> แล้วแต่ลิ้นหรือเปล่านี่ <laughs> แต่บิ๊กก็ยังสู้อยู่นะครับบิ๊กยังสู้กินต้นนี้ดิเผื่อต้นมันอร่อย ลูกต้นนี้เป็นยังไง
ที่ออกฝาดฝาดครับ
โอ้มันไม่เหมือนกันหมดแต่ละต้นนี่ต้นนี้รู้สึกว่าจะลูกใหญ่กว่าต้น กัปตันตาดีนะ
พันธุ์มันใหญ่เลยผม
พันธุ์มันใหญ่เนาะกัปตันตาดีได้นี่พาเพื่อนมากินลูกใหญ่นะครับ
ใช่เป็นไง
ฝาดเนาะ
มากนี่มันบอก
อันนี้มันจะมีรสฝาดนะครับแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับเล็บแมว
มันเขากินได้
น้องบิ๊กกิน
หน่วยเขียวมันสม
กินใหญ่เลย
หน่วยเขียวมันสม
สายนี้ก็สายลุยหน่อย สายนี้ก็จะออก เรียนในเมืองนะครับก็จะไม่ค่อยได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับโรงเรียนเดียวกัน โน่นต้นใบคล้ายๆพุทรา นะครับสรรพคุณก็ยาระคายคอนะครับเป็นบรรยากาศ ต่างจังหวัดนะครับพามาชมนี่คือวิถีของเด็กต่างจังหวัดเลยมากินผลไม้ป่าแบบนี้นะครับ ลูกมัน ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนิคมออนทัวร์นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองด้วยนะครับวันนี้มาพามากินเล็บแมว บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ